สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ฮะ เจมส์การ์ดเนอร์ก่อนเลยนะฮะ รอรี่วิทเวลครับเชียร์หนึ่งจาก The Athletic ครับ รายงานว่า Nottingham Forest ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่สนใจนักเตะคนนี้ แต่ในทีมของเขาครับก็มีผู้เล่นในตำแหน่งนี้เพียงพอแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่ชัดเจนนะว่าพวกเขาจะทบทวนเรื่องนี้อีกหรือไม่นะครับสำหรับเจมส์การ์เนอร์นี่ฤดูกาลก่อนเนี่ย Nottingham Forest ก็ยืมตัวไปนะครับ แล้วก็มีส่วนในการพา Nottingham Forest เลื่อนชั้นขึ้นมาบนพรีเมียร์ลีกนี้ด้วยนะครับผม แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากให้เจมส์การ์เนอร์ได้ลองเล่นในพรีเมียร์ลีกสักหน่อยนะฮะ แต่ว่าเทนฮากก็ยังไม่เอาลงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะขายไปจริงๆหรือไม่นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับไปดูที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเชียร์2นะได้รายงานถึงความต้องการเซ็นสัญญานักเตะของเทนฮากครับว่าเขาอยากเซ็นนักเตะมากกว่านี้ครับตั้งแต่ก่อนที่จะมาแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับนอกจากนี้ครับกระแสข่าวของมาเธอุส คุนญ่าเนาะก็กำลังมาแรงช่วงนี้ด้วยนะครับโรมาโน่ก็รายงานเช่นกันครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอเย่นของมาเธอุส คุนญ่าแล้วเบื้องต้นนะฮะแต่คาดว่าแอตเลติโกมาดริดจะไม่ยอมรับข้อเสนอ 50 ล้านยูโรนะครับนักเตะก็สบายใจในการอยู่ที่มาดริดด้วยล่าสุดครับมีรายงานจากชาวีโกมาล่านะฮะว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยปฏิเสธการเจรจากับยูไนเต็ดนะครับโดยค่าฉีกสัญญาของคุนย่าเนี่ยอยู่ที่ 80 ล้านยูโรครับ ก็ต้อง ดูแหละฮะจะกล้าหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าจะทุ่มเยอะขนาดนั้นนะครับผมตรงนี้ อีกหนึ่งตัวครับที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสนใจนะคือเซอร์จิโน เดสครับแบ็คขวาของบาร์เซโลนานะครับโดยเดสเนี่ยเหมือนจะไม่ได้อยู่ในการทำทีมของชาบี้นะผู้จัดการของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับรวมถึงบาร์ซ่าก็กำลังมีการมองตัวเลือกแบ็คขวาใหม่อยู่เช่นกัน ก็อันนี้เดี๋ยวรออัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะว่าจะมีกระแสข่าวเพิ่มเติมหรือไม่นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็อาจจะปล่อยคริสเตียโน่ โรนัลโดออกจากทีมจริงๆนะฮะรายงานจากซิมอนสโตนครับเชียร์หนึ่งจาก BBC นะขออภัยนะฮะท่ามกลางความกังวลว่าอารมณ์ของเขาครับจะส่งผลต่อขวัญกำลังใจภายในแคมป์นะฮะเพราะตอนนี้โรนัลโดมีการแสดงออกที่ไม่ค่อยดีครับแทบไม่สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมนะครับโดยแหล่งข่าวบอกว่าการเปลี่ยนแปลงจุดนี้จะทำให้ทีมดีขึ้นนะครับถึงแม้จะไม่มีใครเข้ามาแทนก็ตามโดยที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็รายงานครับว่ากอเก้ เมนเดสนะเอเย่นของโรนัลโดก็กำลังหาทางที่จะทำให้โรนัลโดเนี่ยได้ย้ายออกจากสโมสรครับเพราะความต้องการของตัวโรนัลโดก็คือการย้ายออกเท่านั้น ทางซามูเอล รักเฮิร์สครับก็ได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อว่าโจเอล เกลเซอร์นะไม่เห็นด้วยครับกับการขายโรนัลโดนะครับจริงๆแล้วโดยเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับ ต้องการขายโรนัลโดออกไปครับ แต่ว่าเพราะเกลเซอร์เนี่ยนะฮะที่เป็นตัวขัดขวางนั่นเองครับ เจสันเบิร์ดนะ tier 2จากเทกราฟก็ได้รายงานว่าเอริกเทนฮากจะไม่ขวางทางเขานะครับ ถ้ามีทีมยื่นข้อเสนอซื้อคริสเตียโน่ โรนัลโดเข้ามานั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีใจ ก็ปล่อยเขาไปเถอะครับ จริงๆก็เคยพูดไปแล้วนะช่วงหนึ่งนะฮะ เพราะสุดท้ายแล้ว สโมสรเนาะก็ใหญ่กว่าผู้เล่นนะฮะ ต้องพูดคำนี้ ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปครับสำหรับเรื่องโรนัลโดฮะแอบยืดเยื้อมาสักพักแล้วเหมือนกัน ก็ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรากันด้วย รวมถึงฝากไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ